สวัสดีครับ ผมอูณัฐกรฟูเจริญนะครับ เจ้าของเว็บไซต์ yourkoishouse ดอท คอม นะครับ มืออาชีพเรื่องบ่อปลาคาร์ฟยุคใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปดู message มานะครับ ว่ามีคำถามอะไรบ้างของสำหรับวันนี้ ส่วนใหญ่จะถามเรื่อง บ่อกรองกับบ่อปลา เบสิกของมันพื้นฐานสำคัญต้องมีอะไรที่ทุกคนควรรู้เนี่ย อันนี้อันนี้ถามมาเยอะที่สุดนะครับ คราวนี้ คลิปนี้ผมสรุปย่อเลยแล้วกันให้ คำถาม ชุดนี้ทุกคนเคลียร์ได้เลยนะครับ บ่อปลาคาร์ฟเนี่ยสมมติว่าเราเรา กำหนดขนาดได้แล้วเนี่ยว่ามันกว้างคูณยาวเท่าไหร่เนี่ยเราตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เราจะขุดขึ้นมาเนี่ยตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราแบ่งกรองกับบ่อบ่อกรองกับบ่อเลี้ยงเนี่ยให้มันได้สัดส่วนแบบนี้ บ่อกรอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนบ่อเลี้ยง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนคู่นี้ครับใช้ได้เลย เอาไปทำตามได้เลย และคราวนี้ภายในของชุดกรองพื้นที่กรอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแบ่งสัดส่วนยังไงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปเรื่องลึกๆอีกทีนึง หลายคนก็รู้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมมาเล่าให้อีกทีนึงในคลิปต่อๆไปในเรื่อง detail ของมันนะครับ คราวนี้อันนี้คือโครงสร้างหลักของสัดส่วนบ่อกรองและบ่อปลาที่ทุกคนควรจะมีนะครับ แล้วข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองคือจำนวนปลากับขนาดบ่อของเราควรจะเลี้ยงเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเรามีบ่อปลาแล้วเราลงปลาจำนวนเท่าไหร่ไม่อั้นอย่างนี้ก็มันก็ไม่ ลงได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพน้ำและขนาดของปลาและคุณสุขภาพของปลาก็จะไม่ดี ถ้ามันเยอะเกินไป สัดส่วนยอดนิยมที่หลายคนใช้กัน แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค มันควรจะบอกต่อแล้วล่ะ สัดส่วนนี้ก็คือ น้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรต่อปลาหนึ่งตัว นะครับ ถ้าทำได้จะดีมากนะครับ แต่ถ้าบ่อใหญ่มากๆเนี่ย เราอาจจะลดเหลือน้ำสองตัน ต่อปลาหนึ่งตัวนะครับ ก็เราจะได้ ภาพสวยๆของบ่อปลาที่มีปลาอยู่ประมาณพอสมควรดูและสบายตาไม่แน่นไปไม่หลวมไปนะครับ และที่สำคัญคุณภาพน้ำและคุณภาพปลาก็จะดีนะครับ เพราะว่ามันมันได้สัดส่วนกัน คราวนี้ข้อที่สามสำคัญมาก การล้างบ่อปลาหรือล้างบ่อกรองเนี่ยต้องทำ บ่อยแค่ไหน ไม่ทำได้ไหม ไม่ทำเนี่ย ไม่ได้นะครับ ต้องทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบที่ดีขนาดไหนก็ตามเนี่ย โฆษณาเราเราอาจจะเห็นโฆษณามา จาก มีมีหลายที่อาจจะบอกว่าไม่ต้องล้างบ่อปลาเลยอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเราเราเราล้างดีกว่านะเราเอาความรู้สึกของเราแล้วกันว่าปลามันอยู่ในนั้น มีของเสียเกิดขึ้นตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ไปไหนมันอยู่ในน้ำนี่แหละครับมันไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นเอาออกเถอะล้างแต่การล้างก็คือไม่ใช่ล้างในส่วนบ่อปลานะครับ ล้างในส่วนบ่อกรอง ล้างให้บ่อยๆที่สุดแต่ว่าการล้างบ่อกรองเนี่ยเราต้องดูว่าระบบบ่อกรองที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันเป็นระบบแบบไหน เป็นระบบที่เอาเอาอุปกรณ์ใส่เข้าไปเพื่อบังขวางทางตะกอนเอาไว้แน่นๆประเภทกลุ่มวัสดุกรองประเภทก้อนหินหรือว่าเป็น เป็นก้อนๆแล้วกันนะผมพูดเป็นภาพรวมๆแล้วกันไม่ไม่ให้ไปกระทบกับสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง อะไรที่เป็นก้อนๆเป็นของหนักๆทับถมเอาไว้ หรือเป็นกลุ่มเส้นใยที่อัดแน่นเข้าไปเนี่ยกลุ่มนี้ เวลาล้างเนี่ยเหนื่อยที่สุดแต่จำเป็นต้องล้างนะครับและต้องล้างให้สะอาดกว่าเพื่อนด้วย สะอาดกว่าระบบอื่นเพราะว่ามันมันหมักหมมมากที่สุดละเอาขึ้นมา ต้องเอาขึ้นมาล้าง คราวนี้ ลองพิจารณาดูว่าเราเลือกเราอยากจะเลือกใช้วัสดุกลุ่มประเภทนี้ไหมเพราะว่าการล้างแต่ละครั้งต้องเอาขึ้นมาทั้งหมด ล้างฉีดให้ล้างให้สะอาดและใส่ลงไปใหม่ นะครับ ส่วนระบบกรองอีกประเภทหนึ่งที่ เราเอามาแนะนำกันมา สักระยะใหญ่ๆแล้วทุกคนใช้แล้ว รู้สึกมีความสุขมากโอเค เราเรามาโฟกัสเรื่องนี้แล้วกันก็คือระบบ moving bed นะครับระบบ moving bed เนี่ยวิธีล้างเนี่ย เราจะล้างง่ายสบายมากเพราะเราเราไม่ต้องเอาของวัสดุกรองขึ้นมาล้างเลยนะครับเดี๋ยวเราเราลงลึกๆในเรื่องเรื่องแบบนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าสามปัจจัยหลักๆยอดนิยม หรือเป็นหัวใจหลักๆอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจอย่าง ชัดเจนนะครับ บอกเพื่อนบอกฝูงต่อได้เลยครับว่า พี่จะเลี้ยงปลาเนี่ยพี่ต้องมีสามเรื่องนี้นะ หนึ่งขนาดบ่อกรองกับบ่อเลี้ยงต้องได้เปอร์เซ็นต์ที่ถูกต้อง สองจำนวนปลาที่อยู่ในบ่อต้องไม่หนาแน่นจนเกินไปเราอาจจะใช้สูตรหนึ่งน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรหรือหนึ่งตันนะครับต่อปลาหนึ่งตัว และส่วนที่สามคือการล้าง ระบบกรองของเราให้สะอาด ตลอดเวลาบ่อยๆนะครับ สามเรื่องไม่ยากนี่คือเบสิกหลักๆที่ทุกคนควรจะรู้นะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเรามาคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องกรองเรื่องวัสดุเรื่องอุปกรณ์ต่างๆจำนวนปลาอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวคอยตามกันดูนะครับ นี่คลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับ